เกิดอะไรขึ้นแม่ไอซ์ปรีชญาโพสต์ตัดพ้อมรสุมชีวิตถาโถมจนเกือบปลิดชีพสุดช็อกแม่บังออนแม่นางเอกสาวไอซ์ปรีชญาตัดพ้อชีวิตคิดปลิดชีพตัวเองเตือนใจคนที่เข้ามาอ่านอย่าหลงเชื่ออะไรในโลกนี้ง่ายๆทำเอาชาวเน็ตหวั่นใจกันทั่วหน้าหลังจากที่แม่บังออนพงธนานิกรแม่ของนางเอกสาวพันล้านไอซ์ปรีชญาพงธนานิกรออกมาโพสต์รูปภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแบงกรปองเป็นรูปของตัวเองขณะที่นอนหมดสติอยู่ในรถฉุกเฉินพร้อมด้วยแคปชั่นตัดพ้อชีวิตจนทำให้คิดสั้นความว่าอีกเสี้ยววินาทีคงไม่มีชีวิตอยู่ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินที่ยังทรงพระเมตตาสาเหตุมาจากสถานการณ์ที่เจอมรสุมมหนักทำให้ขาดสติยังคิดให้ดีก่อนทำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากมีคนที่บอกว่าสงสารแล้วอยากช่วยเป็นเพราะความโลภของตัวเองไม่โทษใคร